อาหารแบบไหนกินแล้วหลับสบายที่สุด ใครหลับยากต้องฟังค่ะ ปัญหาการนอนหลับเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของคนทั่วโลก ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าประชากรโลกกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำลังเผชิญกับปัญหาการนอนหลับในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ตื่นเช้าเกินไป หรือรู้สึกง่วงซึมในเวลากลางวัน สำหรับประเทศไทยเองมีปัญหาการนอนหลับก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยมีอาการนอนไม่หลับหรือประมาณ สิบเก้า ล้านคน ในผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีปัญหาการนอนไม่หลับสูงถึง หนึ่งในห้า คน หรือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยผู้หญิงมีแนวโน้มนอนไม่หลับมากกว่าผู้ชาย ในอดีตการใช้ยานอนหลับอาจถูกมองว่าเป็นทางออกสุดท้ายสำหรับปัญหานี้ แต่ปัจจุบันนักวิจัยได้ค้นพบว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารสามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพ โดยมีงานวิจัยชี้ว่าการปรับโครงสร้างอาหารอย่างเหมาะสมสามารถลดระยะเวลาในการเริ่มหลับได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับของจีนกล่าวว่าอาหารที่เราบริโภคในแต่ละวันมีผลอย่างมากต่อคุณภาพการนอนหลับของเรา สารอาหารบางชนิดเป็นตัวช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและเข้าสู่การนอนหลับได้ง่ายขึ้น และสารอาหารที่สำคัญและแหล่งอาหารที่ช่วยส่งเสริมการนอนหลับมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยก็เป็นจำพวกเมลาโทนินค่ะ ฮอร์โมนสำคัญที่ควบคุมวงจรการนอนหลับและตื่น พบมากในเชอร์รี่ โดยเฉพาะเชอร์รี่เปรี้ยว องุ่น มะเขือเทศ วอลนัท และข้าวโอ๊ต แมกนีเซียม ช่วยคลายระบบประสาท ลดความกังวล และส่งเสริมการหลับลึก พบได้ในผักใบเขียว กีวี เชอร์รี่ อะโวคาโด กล้วย ดาร์กช็อกโกแลต ธัญพืชเต็มเมล็ด เช่นข้าวกล้องหรือควินัว และถั่วต่างๆ สารทริปโทเฟน กรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายใช้สร้างเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน พบได้ในนม กล้วย และถั่ว ต่อมาคือสารแกมมาอะมิโนบิวทิริกแอซิดหรือสารกาบา สารสื่อประสาทที่มีฤทธิ์สงบ พบมากในอาหารหมักเช่นนัตโตะ และอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพลำไส้ เช่น โยเกิร์ต กิมจิ หอมใหญ่ กระเทียม และข้าวโอ๊ต สำหรับวิตามินดี การมีระดับวิตามินดีที่เหมาะสมมีความสัมพันธ์กับการนอนหลับที่ดี ควรได้รับจากการสัมผัสแสงแดด และการรับประทานอาหารเสริมหากจำเป็น วิตามิน บี ค่ะ วิตามิน บี หก ช่วยเปลี่ยนทริปโทเฟนเป็นเมลาโทนิน วิตามิน บี สิบสอง ควบคุมจังหวะชีวิตประจำวันและโฟเลตที่เพียงพอ ช่วยป้องกันการนอนไม่หลับ พบในปลา อกไก่ ถั่วชิกพี มันฝรั่ง กล้วย ตับ และไตสัตว์ เนื้อสัตว์ ผลิตภัณฑ์นม ไข่ ผักใบเขียว และถั่วต่างๆ ถัดมาคือแคลเซียมนะคะ แคลเซียมช่วยในการดูดซึมทริปโทแฟน และทำงานร่วมกับแมกนีเซียม ในการรักษาการนำกระแสประสาทให้เสถียร พบในผลิตภัณฑ์นม เต้าหู้ งา และผักสีเขียวเข้ม ถัดมาคือกรดโอเมก้าสามค่ะ โอเมก้าสาม ช่วยลดการอักเสบและปรับปรุงความต่อเนื่องของการนอนหลับ พบได้ในปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาซาดีน เมล็ดแฟก และวอลนัท สำหรับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ลดการรบกวนของฮอร์โมนความเครียด และส่งเสริมการนอนที่ดี พบได้ในข้าวโอ๊ตและควินัว อาหารและเครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อการนอนหลับที่ดีมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ อย่างแรกเลยคือกาเฟอีน เช่นกาแฟ ชาแก่ เครื่องดื่มชูกำลัง และช็อกโกแลต อาจรบกวนการนอนหลับ ควรหลีกเลี่ยงในช่วงบ่ายและเย็น แอลกอฮอล์ค่ะ แม้ว่าจะทำให้ง่วง แต่รบกวนวงจรการนอนหลับลึก และทำให้ตื่นกลางคืนบ่อย อาหารที่มีน้ำตาลสูงหรือมีค่าดัชนีน้ำตาลสูง และขนมหวานหรือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวน รบกวนการนอนหลับได้ค่ะ อาหารที่มีไขมันสูงหรือรสเผ็ดจัด อาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก และอาหารไม่ย่อยส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับได้ รวมทั้งการดื่มน้ำที่มากเกินไปก่อนนอนอาจทำให้ต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อย เรายังมีคำแนะนำในการกินอาหารเพื่อการนอนหลับที่มีคุณภาพมาฝากด้วยนะคะ ก็คือรับประทานอาหารให้ตรงเวลากำหนดเวลาอาหารสามมื้อให้แน่นอน และหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารมื้อหนัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอน เน้นอาหารเย็นที่เบาและย่อยง่าย เลือกปลา ผักและธัญพืชไม่ขัดสีในมื้อเย็น หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นกระเพาะอาหารและลำไส้มากเกินไป ดื่มเครื่องดื่มช่วยนอนหลับ เช่นนมอุ่น หรือน้ำเชอร์รี่เปรี้ยว อาจช่วยให้หลับสบายขึ้น สามารถดื่มในปริมาณที่เหมาะสม หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน หลีกเลี่ยงการนอนท้องว่าง หากหิวควรเลือกอาหารว่างเบาๆที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ เช่นถั่ว และจัดสมดุลอาหารในแต่ละมื้อ เน้นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนในมื้อเช้า รับประทานอาหารเย็นให้เสร็จสิ้น สาม ชั่วโมงก่อนนอน และอาจมีอาหารว่างเบาๆก่อนนอนหากจำเป็น เช่นโยเกิร์ตกับผลไม้ที่ช่วยในการนอนหลับอย่างเช่นกีวี เชอร์รี่ อะโวคาโด กล้วย เป็นต้นค่ะ และคำแนะนำเพิ่มเติมจากคุณหมอกล่าวว่าการปรับเปลี่ยนอาหารเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพการนอนหลับที่ดี ควรควบคู่ไปกับการมีตารางการนอนที่เป็นเวลา ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนนะคะ และจัดการความเครียดอย่างเหมาะสม หากปัญหาการนอนหลับยังคงอยู่เกินหนึ่งเดือน หรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น อ่อนเพลียมากในเวลากลางวัน หรือมีอารมณ์ซึมเศร้า ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและรับการรักษาที่ถูกต้อง การใส่ใจกับอาหารที่เราบริโภคเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาการนอนไม่หลับเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ